สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาหัวหมวกนะคะ ลักษณะผาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นก้อนหินแบบนี้ ค่ะ แล้วก็หน้าผา
เขาไม่ได้ จะเอาแบบ silhouette ป่ะหรือจะเอาธรรมดา
ได้หมด ทั้งสองอย่าง
โอเคหนึ่ง
มีผู้ชายถ่ายรูปอยู่ตรงนี้
สอง สาม
หายากดีกว่าใช่สวยกว่าสวยกว่า
โอเค เฮ้ย สวย สั้นสั้น
ธรรมชาติค่ะ ให้ชมอีกรอบ ช้าช้า ช้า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 ๆนะคะ ช้าช้าๆนะคะ มีหมาน้อยหนึ่งตัว เขากำลังถ่ายรูปกัน มามุมนี้มั่ง
มุมนอกแต่มุมนี้ยังดีไป อ่ะงั้นแม่มากดให้พี่หน่อย
ขวัญยังไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่ขนตายังไม่ได้ ขนตาไปดิ
ถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง2 นาที โอเค
สวยนะ
เออสวยสวย
แต่แดดเริ่มจะไม่สวยเพราะแดดมันจะเริ่มหมดแล้ว
ประมาณนี้นะคะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสนะ
เนี่ยมีพื้นที่อยู่แค่นี้เองค่ะ
เดี๋ยวที่แดดมันจัดไง แต่จะไปเพิ่มแสงได้ไม่เป็นไร
น้อยมาก น้อยมาก
เนอะ
โอเค เจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ